สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2568 นะครับ เรามาอยู่กันที่ นี่นะครับ วัดเจดีย์หลวง ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาชมบรรยากาศช่วงนี้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ สถานที่แห่งนี้ เป็นยังไงนะ ปอเลอวัดเจดีย์หลวงใน ก็แหกวายนะ บรรยากาศเลอวัดเจดีย์หลวงเนอะ แฮแล้วก็คอนะ ปะญาตะปอเดีย ช่วงแล้วก็คอนี่ปะญาตะปอเดียหน่อย ไม่มาชักคอนี่ นักท่องเที่ยวแฮร่าเนาะ แฮนะ กว่าได้นะ บรรยากาศแล้วก็คอ เลอวัดเจดีย์หลวงเนี่ย เจดีย์หลวงเลอเวกิเมเนาะ เลอตัวเมืองเนาะ โอ้ย นี่เรามาดูบรรยากาศว่าช่วงเช้า เพราะว่านักท่องเที่ยวยังไม่ค่อยมีนะครับ นี่ถ่ายบรรยากาศให้ นี่เป็นเสาอินทขิลนะครับ เสาอินทขิล เสาหลักเมืองของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ อยู่ที่จุดนี้นะครับ แต่เขาจะมีงานบุญประจำปีของเขานะครับ แต่ช่วงนี้ถ้าธรรมดาเขาก็จะปิดอยู่นะครับ แกเสาอินทขิล ไทยนะ บรรยากาศโดยรอบชี้แกหน่อย วิหารจะแค่ได้เปิดดีแบบหมด ภายในวิหารตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ ก็เลยเราอยากเข้าไปไม่ได้ ช่วงเช้านะครับ แต่ว่าจะให้ดูบรรยากาศภายนอกนะครับ เราจะมาชมบรรยากาศภายนอกนะครับ และวิหารเนี่ยได้เปิดอยู่แล้ว นี่บรรยากาศภายนอกเนาะ ก็ในแต่รอบ เดี๋ยวเรามาดูแค่สักรอบหนึ่งนะครับ ดีเราไม่ได้มาที่นี่นานแล้วเหมือนกันนะครับ ที่วัดแห่งนี้สมัยก่อนก็เคยมาหลายรอบแล้ว แต่ไม่ได้มานานแล้ว บรรยากาศเขาก็ตกแต่งมาดีมากนะครับ บรรยากาศก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับ เขาตกแต่งไป ใต้นะ บรรยากาศเลย เตဟဲလာဖာစီလေကနော် ယဒီလွန်ခိုင် ညဟဲဟာဘာတဘလာကိဘလာယမော လဘခွေနေဖာစီလေ ဟော တဟဲလာဖာစီဟဲထိုင်န ဘยากาศလေ ယဟဲလာနေ တထိုင်ဘยากาศจนမော ค่ะ ด้านนี้เป็นมีกุฏินะครับ ช่วงเช้า นักท่องเที่ยวยังน้อยมากนะครับ เข้ามา สองสามคนที่อยู่ใกล้ๆ แต่ถ้าเป็นช่วงกลางวันนี่คนจะเยอะมากนะครับ นักท่องเที่ยวจีน ญี่ปุ่น เกาหลี ฝรั่ง မ့ၢ်ဟဲလၢမုၢ်ဆါခီန့ၣ် นักท่องเที่ยวဟဲရၣ်နီၤ ပဟဲဟးရၣ် အံၤအကဲ เจดีย์ဃိတဘျီဃီနီၤ, ဃိလီၢ်လံၤလၢခံလၢပျၢၤမး, မၤလၢညါဒိကလါ นี่เป็นเจดีย์องค์เดิมนะครับ ที่พังลงมาครึ่งหนึ่งก็เหลืออยู่แค่นี้ครับ คนที่ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักดีนะครับ ถ่ายบรรยากาศสักรอบหนึ่งนะครับ ก็จะมีประวัติที่ยาวนานนะครับ เจดีย์หลวง แต่หาจำไม่ได้ ใครจะลองไปค้นหาประวัติดูนะครับ นี่เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าที่ยังไม่มีใครนะครับ ก็จะเดินดูสักรอบหนึ่งนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นด้านกุฏิของพระ อยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ ဃိလီၢ်လံၤလၢခံလၢပျၢၤနီၤ, ဃိဖျ့လၢညါဒိကလါနီၤ, လၢညါဒိလါဃိန့ၣ် မ့ၢ်ယၤ ခဲကစၢ်ဝဲဒၣ်လၢညါဖးလံာ်ဖးထီလံမ့ၢ်ယၤလၢ လၢညါတဲဟီၣ်ခိၣ်ဃိစဲအလီၢ်လါတခူၣ် လီၤလါတခူၣ်, ဟီၣ်ခိၣ်လီၤဟးဂီၤတဘျီခံဘျီ တုၤန့ၣ်ဒီး အိၣ်ဂ့ၤထံလီၤလီၤန့ၣ် အိၣ်ဂ့ၤထံလီၤလီၤအံၤ ตั้งแต่แผ่นดินไหวแล้วก็ที่พังทลายก็เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ ก็เหลืออยู่ เจดีย์นะครับ ที่โดนแผ่นดินไหวก็เหลืออยู่เท่านี้นะครับ เจดีย์สมัยก่อนนี้จะองค์ใหญ่มากนะครับ สมัยโบราณ เจดีย์ဖးဒိၣ်နီၤ, ကညီလီၤ မ့ၢ်ညါเจดีย์หลวงန့ၣ် วัดเจดีย์หลวงန့ၣ် အိၣ်လၢตัวเมืองမး အိၣ်ဖဲในเมืองอยู่မး အိၣ်လၢตัว တဲအိၣ်လၢ ဝ့ၢ်ဖးဖီချုးယဲန့ၣ်မး ဝ့ၢ်ဖးဖီချုးဒီး ပညီန့ၣ် အါလၢဟဲဟးဘၣ်ဝဲဒၣ် အလဲဟဲဟးဘၣ်ဝဲဒၣ်ခီမး လဲဟဲ မ့ၢ်ပှၤကညီလၢတဟဲဘၣ်ဒံးဝဲနီတဘျီန့ၣ်ဒီး ပထံၣ်န့ၣ် บรรยากาศ บางมุมယဲန့ၣ်မး တလဲၤကီၢ်တၢ်ဒံးပာ်ကဲဝဲဖးဒိၣ်ယဲန့ၣ်မး ใครที่ยังไม่เคยมานะครับ วัดเจดีย์หลวงก็จะถ่ายบรรยากาศให้ช่วงเช้า ว่ามันอยู่ในตัวเมืองนะครับ อยู่ในตัวเมือง อยู่ในเสาหลักเมืองก็อยู่ที่นี่นะครับ เสาอินทขีฬ ก็เป็นจุดศูนย์กลางของจังหวัดเชียงใหม่นี่ครับ ไม่ถึงว่าเสาหลักเมืองอยู่ที่นี่นะครับ ก็จะมีกุฏิมีวิหารมีเยอะแยะ แต่ว่าที่บางมุมบางจุดเราก็ไม่รู้ว่าเป็นพิพิธภัณฑ์เป็นอะไรก็มีในนี่ แต่เขาจะเปิดช่วงกลางวันนะครับ แต่เราถ่ายช่วงเช้า ถ่ายบรรยากาศให้ช่วงเช้านะครับ บรรยากาศที่สวยงามมากนะครับนี่ အကပၢၤလၢမုၢ်ဆါခီယါန့ၣ်မး မ့ၢ်ယၤဒ် แต่ต่อเปิดမုၢ်ဆါခီမး ပတဲပဟဲလၢဂီၤခီ ဂီၤခီဒီးပတဲနကလဲၣ်ဒံးဘၣ် ပအတပၢၤဒံးဝဲ မ့ၢ်ယၤဒ်ပကွၢ်အံၤနၤဘၣ်တတီၤန့ၣ် บางมุมจะนี่เราดูบรรยากาศข้างนอกนะครับ พอดีเขาจะเปิดให้ช่วงกลางวัน แต่นี้เรามาถ่ายบรรยากาศข้างนอกครับ ถ่ายบรรยากาศข้างนอกโดยรวม ถ่ายให้สักรอบหนึ่งนะครับ นี่จะขาดต้องวาดีด้วยว่าสิหมอ ด้านนี้ก็จะมีพระพุทธรูป พระพุทธรูปที่สวยงามมากนะครับ ดีเมื่อคืนเรานอนที่นี่นะครับ ก็เลยช่วงเช้าก็ถ่ายบรรยากาศให้ดู มันน้ำมีวิดีโอมา ไปถ่ายในบรรยากาศแล้วช่วงเช้าจะเนี่ยมา ถ่ายในบรรยากาศช่วงเช้าแล้วเราไปมีต้อมนะ มันจะมีในได้แห่ ได้ในแห่หยอเยอะหมอ วิหารพระสังกัจจายน์นะครับ มุมนี้เป็นวิหารพระสังกัจจายน์ เขาจะมีที่กว้างขวางนะครับ แต่ว่าเราจะมาแค่บางจุดบางมุม พระนาคปรกนะครับ จะเดินดูแค่รอบเดียว นี่เป็นพื้นที่ รถเข้าไม่ได้นะครับ ตรงจุดนี้สามารถที่ทางเดินได้อย่างเดียว ตอนนี้เรา เดิน เวียนมา เกือบจะรอบแล้วนะครับ ให้ถ่ายให้สักรอบหนึ่งก็แค่นี้แหละ เป็นบรรยากาศที่วัดเจดีย์หลวงหน่อย เลิกก็ขอให้ไทยนะก็ขอได้ว่าถ้า ก็ชาก็วัดวอเขามา อาแกว่าแล้วพัดโดยันมอว่าพัดโดเด้อ ไปหาระมันสักคอนดัน ให้นั่นเลย เดี๋ยวเราจะนี่หรอให้เจดีย์ ว่าชาก็วัดวอเขามา ชาก็วัดวอเขาได้เด้อ ว่าได้จะบักไหมอ่ะ วันนี้ชิเกนะถ้านะชิเกนะก็วัดวอ เราจะเดินสัก เกือบจะรอบแล้วนะครับตอนนี้ เขาจะมีระฆัง มันจะเป็นด้าน เป็น รูปปั้นของ หลวงปู่จันทร์นะครับ เป็นอดีตเจ้าวาด เป็นพิพิธภัณฑ์วัดเจดีย์หลวงอยู่ตัวนี้นะครับ แต่ตอนนี้เขายังไม่เปิดนะครับ เขายังไม่เปิดนะครับนี่ เขาจะเปิดช่วง กลางวันนะครับ ไม่เป็นไรแต่ว่าเราดูข้างนอก แต่กว่านะบรรยากาศที่ข้างนอกเลย ถ้านะวัดวอลเลยหมด ใช่นะแต่วัดว่าดิ ตีหน้าวัดเลยตีหน้าวัดเขาวัดวอลเลย ว่าไทยก็หมู่ป่าย นะครับแล้วได้แห่มาที่วัดเจดีย์หลวงนะกว่าสกอนออกมา ใครที่ยังไม่เคยมาก็มาชมบรรยากาศที่นี่นะครับ รอบหนึ่ง วัด ที่กว้างขวางนะครับ ใช่นะก็ตื่นวอลครับ ก็เราเดินสักเกือบจะรอบแล้วนะครับ ไป เหลืออีกหน่อยหนึ่งก็จะรอบหนึ่ง นี่เดินมาดูบรรยากาศที่ แค่ มันจะมีหลายโซนหลายมุมหลายจุดนะครับ แต่เราไม่ได้ไปทุกจุดมันจะไปเฉพาะที่จุดที่ เขาออกมาเที่ยวชมกันนะครับ เป็น ที่วิหารหลวง แล้วก็เจดีย์องค์เจดีย์นะครับแล้วก็ ที่นี่เขาจะมีตั้งมหาวิทยาลัยมกุฏราชวิทยาลัยด้วยนะครับ นี่มีที่เรียนของมมรนะครับ ที่อยู่ในจุดนี้ น่าจะนี่ รอบหนึ่งแล้วครับประมาณนี้นะครับ ให้ถ่ายให้บรรยากาศแค่นี้ ครับ ก็ประมาณนี้นะครับเราถ่ายให้บรรยากาศแค่นี้ครับ นี่ที่วัดเจดีย์หลวง อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่เลยวัดเจดีย์หลวงนะไหวนะจะเปื่อยหมอย ไหวนะจะเปื่อย ก็สกอเปื่อยเนาะ